ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมี พระมาแนะนำนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ รุ่นสองพิมพ์ หน้ายักษ์ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ ปีศูนย์สอง นะครับผม เหรียญรุ่นนี้ก็ เพิ่งจะได้รับความนิยมช่วงช่วงหลังๆไม่กี่ปีมานี้นะครับ โอเค นี่นะครับ ลักษณะพิมพ์ทรง จะมีเป็นเนื้อ ทองแดงกระไหลทองกระไหลเงิน แล้วก็มีรมดำ แล้วก็จะมี ผิวไฟจะจะเห็นค่อนข้างน้อยครับ ส่วนมาก กระไหลเงินจะเห็นน้อยสุด แล้วก็ลองมาเป็นกระไหลทอง ส่วนรมดำก็มีพอสมควร นะครับ ดูลักษณะพิมพ์ทรงนะ ครับ ก็จะเป็นเหรียญไข่ปลานะครับ ไข่ปลาเล็ก รอบๆก็จะเป็นไข่ปลาเล็กๆนะครับนี่นะรอบๆไข่ปลาเล็ก พิมพ์นี้จะค่อนข้างตื้นนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ แล้วก็มีอักขระเลขยันต์อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีช้างคู่ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น หน้า หลวงปู่ทิมนะครับ ข้างบนก็จะเป็นอักขระเลขยันต์เหมือนกัน แล้วก็ด้านล่างจะเขียนว่าพระครูวิสัยโสพลทิม นะครับ ด้านหลังก็จะมีวงเดือนรอยวงเดือนเนี่ย นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวขยายดู เห็นไหมครับ รอยวงเดือนด้านหลัง รุ่นนี้ก็มีเก๊เยอะนะครับ เหรียญเก๊ส่วนมากก็รูรูหูเหรียญด้านบนเนี่ยจะค่อนข้าง ย้อยติดด้านล่างเนี่ย หูเหรียญติดไม่เต็มอะนะครับ ก็ให้ดู ข้างข้างหูเหรียญตรงนี้ครับ ดูให้ให้ให้ปลิ้นไว้ก่อนนิดนึง นะครับ ตรงนี้นะ จุดสังเกตคร่าวๆนะครับ ตรงนี้นะ ให้ปลิ้นนิดนึง นะครับ เนี่ยในถ้าถ้าเรียบๆเลยไม่ปลิ้นเลยเงี้ยก็ ระวังนิดนึงนะครับ โอเค ดูรายละเอียด ใบหน้า กระไหลเงินจะค่อนข้างวาวนิดนึง ตัวหนังสือก็ เป็นแท่ง เม็ดไข่ปลา กลมๆครับดูให้ติดคมๆไว้ก่อน ถึงจะเป็นบล็อกที่ตื้นแต่ก็ต้องดูให้คมนะครับ เนี่ยดูเม็ดไข่ปลา ไข่เงินมันจะวาวนิดนึง ถ่ายยากไปนิดนึง นะครับก็เน้นให้หูเหรียญลักษณะหูเหรียญแบบนี้นะครับเป็น ตัว ยู นะ แล้วก็ให้หูเหรียญด้านหลังติ้นนิดๆนะครับ ตรงนี้นะขอบเหรียญตรงนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ดีนะครับปีศูนย์สอง ปีค่อนข้างลึก ปีศูนย์สองก็จะมีเหรียญไข่ปลาก็จะมีไข่ปลาใหญ่ ไม้มลาย ไข่ปลาใหญ่สายฝน แล้วก็ไข่ปลาเล็ก บล็อกทองคำ นะครับแล้วก็แล้วก็ไข่ปลารุ่นนี้ อันนี้เป็นบล็อกหน้ายักษ์นะครับ โอเคครับ โอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับผม